พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ณ วัดป่านานาชาติจังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ณ วัดป่านานาชาติ ตำบลบุ้งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี การนี้เจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต พร้อมพระสงฆ์สมณศักดิ์อาทิพระพรหมวชิรญาณ พระธรรมพัชรญาณมุนี พระเทพวราจารย์ พระเทพวชิรญาณ เป็นต้น เจริญชัยมงคลคาถาในการพิธีทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ณ วัดป่านานาชาติ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา